สวัสดีค่ะ วันนี้มณีรักษ์ฟาร์มจะพาพี่ๆทุกท่านมาพรวนแปลงเพื่อเปิดหน้าดินกันค่ะ โดยแปลงที่เราพรวนวันนี้นะคะ คือแปลงผักสลัดคอสค่ะ มีอายุแปลงประมาณ สามสิบ วันนะคะ โดยเราจะพรวนบริเวณรอบๆโคนต้นค่ะ เพื่อทำการเปิดหน้าดิน ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้ดินชุ่มชื่นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังลดปัญหาการเกิดตะไคร่น้ำบนหน้าดินได้ด้วยค่ะ ส่งผลให้น้ำลงไปถึงรากผักได้โดยตรงและเร็วมากขึ้นนะคะ ข้อระมัดระวังในการพรวน คือเราจะพรวนไม่ให้ลึกมากค่ะ เดี๋ยวอาจจะทำให้รากเกิดความกระทบกระเทือน และเกิดความเสียหายได้นะคะ และนี่คือแปลงหลังจากที่พรวนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแปลงนี้นะคะจะมีผักสลัดอยู่ สาม ชนิดเลย นั่นก็คือผักสลัดคอส ผักกาดหอมอิตาลี และกรีนโอ๊คค่ะ พี่ๆท่านใดที่มีข้อสอบถามสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้เลยนะ